อุ้มลักขณาอวดโฉมหน้าผู้ชายที่เป็นรักแท้คอยเคียงข้างตลอด ต้องบอกเลยว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนที่หลายๆคนจับตามองเป็นอย่างมากในตอนนี้สำหรับอุ้มลักขณากับสามีบอลกฤษณะที่ก่อนหน้านี้สาวอุ้มได้ออกมาประกาศแยกทางปิดฉากชีวิตคู่ 7 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงสถานะพ่อและแม่ของลูกเท่านั้น และเมื่อไม่นานมานี้อุ้มได้ออกมาเปิดใจในรายการแฉว่ารักครั้งนี้ถามว่าถึงตอนจบแล้วใช่ไหมอุ้มกับเขาก็เซ็นใบหย่ากันเรียบร้อยแล้วค่ะทางกฎหมายและตัวอุ้มเองกับเขาก็อย่างที่ตกลงกันเราจะยุติความสัมพันธ์การเป็นสามีภรรยากันเหลือเพียงแค่เป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดให้กับลูกทั้งสองคนโดยพี่บอลรับผิดชอบเรื่องลูกไปอุ้มก็ต้อง comeback กลับมาทำงานจากนี้จะรับงานในวงการห่างหายไปนานขอโอกาสนะคะล่าสุดอุ้มได้ออกมาโพสต์ IG Story เผยภาพอบอุ่นที่ถ่ายไว้โดยมีคุณพ่อและน้องชายอยู่ด้านหลังพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ารูปนี้มันมีความหมายมากๆผู้ชายที่เป็นรักแท้ที่คอยอยู่เคียงข้างตลอดอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะสุขหรือวันที่หัวใจเราแตกสลายป้าและน้องชายรักที่สุดผู้ชายที่เป็นรักแท้